พามาดูนะครับแบตเตอรี่ที่ดีนะครับ เวลาชาร์จเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาอย่างนี้ เนี่ยมันจะมีฟองขึ้นนะครับ เนี่ย มันจะมีเท่าๆกันมันเหมือนกันทุกช่องนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คืออย่างนี้มันดี ยังมีปฏิกิริยาดีทุกช่องตอบสนองดีต่อการชาร์จนะครับแล้วก็เก็บไฟ เนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่า เราเสียบชาร์จเนี่ย มันมีช่องใดช่องหนึ่งสมมติช่องนี้มันไม่มีปฏิกิริยานะครับ แต่ช่องอื่นมีหมด อย่างเงี้ยแสดงว่าช่องนี้ตันแล้ว ช่องที่ว่าไม่มีปฏิกิริยาคือตัน แล้วมันก็จะทำให้ไม่เก็บไฟนะครับ วิธีแก้ก็อาจจะ ยิงเซลล์หรือว่าจะเป็นการค่อยๆลองชาร์จกระตุ้นนะมันมีหลายวิธีนะครับสำหรับ การกระตุ้นการฟื้นฟูแบต แต่ว่าเราก็ต้องดูความคุ้มค่านะครับว่ามันน่าทำหรือเปล่า บางทีถ้ามันแผ่นธาตุมันไม่สวยมันก็ไม่น่าทำนะครับ อย่างนี้ในแผ่นธาตุมันยังดีอยู่ก็คือแบต มันอ่อนก็เอามาชาร์จเฉยๆนะครับมันก็ กลับมาปกติ กรดมันก็จะเข้มนะ ไม่ได้เอาที่วัดกรดมาวัดให้ดู รุ่นนี้ไม่มีตาแมวด้วยนะครับ อย่างรุ่นนี้จะเป็นมีตาแมวอยู่ก็คือกรดเข้มอย่างเงี้ย แสดงว่าแบตเต็มแล้ว นะ ส่วนมากแบตก็ถ้าไม่บวมก็ แผ่นธาตุไม่แตกฟื้นฟูได้เนาะ